เสนอ S1 ต้นนี้นะคะ ซึ่งเป็นไม้ประจำสวนของป้านะคะต้นนี้เป็นไม้ที่ ป้ารักและก็หวงที่สุด แล้วก็ราคาไม้ต้นนี้ในราคา 300,000 บาทนะคะ สาเหตุที่ต้นไม้ต้นนี้ที่มีราคาสูงเนื่องมาจากว่ามันเป็นไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยอย่างกิ่งก้านอะไรพวกนี้โดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีการเข้าลวดนะดัดกิ่งเพื่อที่จะให้อยู่ในลักษณะของกิ่งเอนนอน แต่ต้นนี้เนี่ยไม่ต้องไปแต่งอะไรกับเขาเลยนะคะเขาจะเป็นจัดฟอร์มของเขาเองตามลักษณะของเขาเลย เราไม่ต้องมาเสียเวลาการเข้าลวด เพราะฉะนั้นไม้ที่มีอยู่ในลักษณะนี้ของ S1 ในสายของต้นนี้นะคะและโดยทั่วไปทุกๆต้นไทโซโคเนี่ยเราจะต้องมีการเข้าลวดให้เขากิ่งเขาถึงจะสวยแต่ต้นนี้ เราไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งกังวลว่า ถ้าเกิดว่าเราแกะลวดออกไปหมดแล้วเนี่ย กิ่งเขาจะดีดกลับขึ้นไปคืนที่นะคะเพราะฉะนั้นต้นนี้เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับอะไรกับเขาเลย ลักษณะของไม้ต้นนี้เนี่ยคิดว่า ในไม้เป็น หลายๆแสนต้นนะคะถึงจะได้ต้นนี้สักต้นหนึ่ง หนึ่งในหลายๆแสนต้นนะคะ ถึงจะได้อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ รวมทั้งรากนะคะ S1 เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นว่ารากของเขาเนี่ยจะยาว แข็งแรงนะคะ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรกับเขามาก นะคะ ข้อต้นของเขาถี่ ลักษณะตรงตามสายพันธุ์
อายุนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อายุของต้นนี้ประมาณเกือบ30 ปีแล้วล่ะค่ะเหยียบ30แล้ว เนื่องมาจากว่าป้าไม่ได้เลี้ยงแบบอัดปุ๋ยเข้าไปเต็มที่ เพราะว่าการอัดปุ๋ยเข้าไปเต็มที่ป้าก็กลัวว่ามันจะเน่า เพราะฉะนั้นการเลี้ยงโดยวิธีการธรรมชาติเนี่ยจะดีที่สุดเพราะไม่ต้องกลัวไม้เน่า นะคะมันจะแข็งแกร่งของมันเอง ถ้าเราอัดปุ๋ยมากเนี่ยไม้มันจะโตเร็วก็จริงแต่จะเน่าง่าย
วิธีการดูแลรักษาค่ะ
วิธีการดูแลรักษาเหรอคะชวนชมก็เหมือนกับชวนชมทั่วไปอะนะคะ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรามีเวลาพอถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนดินได้หนเดียวต่อครั้งก็จะเป็นการดี แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีเวลาพอเนี่ยปีละครั้งก็ได้ แต่สำหรับของป้านะคะบางทีเนี่ยยุ่งๆไปลืมไปเนี่ยว่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนดินให้เขาแล้วบางที2 ปีก็ถึงจะเปลี่ยนสักครั้ง นะคะ
ทำไมมันถึงราคาสูงถึง300,000คะจุดเด่นค่ะ
จุดเด่นของเขาคือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเองนะคะที่ไม่เหมือนใคร คำว่าไม่เหมือนใครก็คือการที่กิ่งเขาเอนนอนลงไปโดยที่เราไม่ได้ดัด นะคะและรากของเขาก็สยายส่วนรากนี่ก็ยังไม่เข้ากับกิ่งเพราะกิ่งของเขาจะสยายออกเอ็นของเขาไปอย่างนี้เลยนะคะที่งาน
อ๋อค่ะ
เกษตรภาคใต้ของมหาลัยสงขลานครินทร์
ค่ะ ซึ่งงานของเราก็มีตั้งแต่วันนี้วันแรกจนถึงวันที่ 19 สิงหาก็เชิญได้นะคะ มาดูชวนชมได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชวนชมของป้านงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีให้การเสนอแนะหรือว่าความรู้ทางวิชาการถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาคุยกับป้าได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ